สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว chonnipa rakkhao ครูสังกัดกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนสระบุรีวิทยาคมค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนในวิชาเศรษฐศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประเภท ONsite ค่ะ โดยนวัตกรรมของเราในวันนี้นะคะ ก็มีชื่อว่า Classroom in the Market ค่ะ หรือว่าห้องเรียนในตลาดนั่นเองนะคะ ห้องเรียนในตลาดเป็นยังไง เดี๋ยวเราต้องไปติดตามชมกันนะคะสำหรับ Classroom in the Market นะคะ ก็อ้างอิงเนื้อหานะคะของนักเรียนในระดับชั้นม.3 นะคะ ซึ่งจะเรียนในวิชาเศรษฐศาสตร์ ในหัวข้อเรื่องของกลไกราคา ตลาดในระบบเศรษฐกิจ รวมไปถึงเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะคะ จากการเล็งเห็นแล้วว่าปัญหาของนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยขาดความสนใจในการเรียนนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับกิจกรรมของคุณครูนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะโกของนวัตกรรมของเราในวันนี้ จึงต้องการให้นักเรียนเนี่ยพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อให้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ อยากให้นักเรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้และสนุกพร้อมด้วยการพัฒนาด้านสังคมไปด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้น
เราก็จะต้องเพิ่มพื้นที่ในการแสดงความสามารถในการเรียนรู้กับนักเรียนค่ะ ให้เขามีโอกาสได้แสดงทักษะต่างๆ ให้เพื่อนๆ แล้วก็คุณครูได้เห็นนะคะ นอกจากนี้เขาก็จะยังมีความภาคภูมิใจด้วยค่ะ ในความสามารถที่ตัวเองได้โชว์ออกมานะคะ ขั้นตอนของนวัตกรรมของเรามีดังนี้ค่ะ 1ค่ะ เป็นเรื่องของการระดมปัญหานะคะ ในเมื่อเราเรียนเรื่องของกลไกราคาแล้วก็ตลาดในระบบเศรษฐกิจเนี่ย ก็จะให้นักเรียนฝึกสังเกตลักษณะของร้านค้าหรือตลาดในชุมชนนะคะ พร้อมทั้งระบุปัญหาตั้งสมมติฐาน แล้วก็วางแผนดูซิว่าถ้านักเรียนได้มีโอกาสในการทำธุรกิจร้านค้าในชุมชน นักเรียนจะวางแผนในการผลิตสินค้าอะไรนะคะ เพื่อจำหน่ายให้กับคนในชุมชนหรือคนนอกชุมชนนะคะ 2. เรียนรู้การทำธุรกิจที่เป็นมิตรกับชุมชนค่ะนะคะ
อย่างตัว
อาจารย์ได้เชิญวิทยากรค่ะ ทั้งสองท่านนี้เป็นผู้ที่จำหน่ายกล้วย ฉาบทอดนะคะนะที่ปรุงรสนะคะหลากหลายแบบบาร์บีคิวพิซซ่าหรือว่าจะเป็นรสดั้งเดิมนะคะ ท่านทั้งสองนี้เป็นบุคคลในชุมชนนะคะ ท่านผู้ชายเป็นผู้ใหญ่ นะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีโอกาสนะคะในการที่จะ เห็นวัตถุดิบนะคะในชุมชนนะคะ รวมถึงเป็นผู้นำในชุมชนด้วยนะคะ ในการ ผลิตวัตถุดิบออกมานะคะปลูกกล้วยปลูกอ้อยนะคะแล้วก็ให้ความรู้กับชาวบ้านด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย วิทยากรชุมชนท่านนี้เนี่ยก็ได้ มีโอกาสในการที่จะมา สาธิตนะคะการทำกล้วยฉาบทอดให้กับนักเรียนได้ดูกันนะคะแล้วก็นักเรียนเนี่ยได้มีโอกาสในการที่จะ สอบถามข้อสงสัยนะคะในการทำธุรกิจหรือการนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ยมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ นอกจากก็จะได้เรียนรู้กับการ
นักเรียนนี้
สร้างจุดแลนด์มาร์คนะคะใน Google Map นะคะซึ่งอาจารย์เนี่ยก็จะให้นักเรียนเนี่ยฝึกนะคะการสร้างจุดแลนด์มาร์คนะคะในพื้นที่ที่เป็น แหล่งท่องเที่ยวนะคะหรือว่าร้านค้าสำคัญในชุมชนนะคะนักเรียนเรียนรู้แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะไปทำที่บ้านตัวเองก็ได้นะคะถ้าสมมติว่านักเรียนได้มีโอกาสในการเปิดร้านค้าหรือว่าสร้างผลิตภัณฑ์ให้กับตัวเองนะคะหลังจากนั้นจะให้นักเรียนเนี่ยได้วางแผนนะคะหลังจากที่เรามีรู้ปัญหาใช่ไหมคะดูกรณีศึกษาไปแล้วเนี่ยเราก็จะมาวางแผนกันว่า
เรา
นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยจะขายอะไรดีนะคะถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเราจะขายอะไรจำหน่ายอะไรดีในชุมชนของเรานะคะอันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคือการวางแผนนะคะเป็นแมปนะคะเป็นภาพประกอบเอาไว้ซึ่งในนี้ก็จะประกอบไปด้วย ปัจจัยการผลิตนะคะที่ดินทุนแรงงานผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็รวมไปถึงกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะต้นทุนกำไรนะคะราคาขายประโยชน์ของผู้บริโภคที่จะได้รับแล้วก็ประโยชน์ของผู้ผลิตรวมไปถึงนะคะสโลแกนในการค้าด้วยอย่าง ที่ทุกคนเห็นนะคะในภาพก็คือไก่ซ่าบ้าเขย่านะคะอันนี้ก็จะเป็นไก่ทอดเป็นไก่เขย่าผสมกับผงบาร์บีคิวผงพิซซ่าหรือว่าจะเป็นเฟรนช์ฟราย
หรือ
นะคะปลาหมึกย่างนะคะชาไข่มุกนะคะไก่ทอดนะคะมีหลากหลายมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ให้นักเรียนวางแผนนะคะจริงๆแล้วด้านหลังกระดาษเนี่ยเต็มไปด้วยรอยแก้ของอาจารย์เลยนะคะเพราะนักเรียนจะ มี ปัญหาในเรื่องของการคำนวณต้นทุนนะคะแล้วก็การคิดราคาของสินค้าคือนักเรียนเขายังกำหนดราคาของสินค้าตามต้นทุนไม่ได้เนาะก็อาจจะทำให้นักเรียนเกิดปัญหาในภายหลังก็คือการขาดทุนมากจนเกินไปนะคะหรือปริมาณของสินค้าที่อาจจะให้น้อยหรือให้มากจนเกินไปนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะมีการปรับแก้ไขเยอะมากนะคะและถึงนำมาติดป้ายให้นักเรียนซึ่งป้ายทุกป้ายก็จะมาติดที่หน้าร้านของนักเรียนเลยนะคะเมื่อเราวางแผนเสร็จ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีการแก้ไขปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาจัดตลาดนัดนักเรียนขึ้นนะคะ ตลาดนัดนักเรียนเนี่ย อาจารย์อยากให้บรรยากาศมันดูสบายๆนะคะ นักเรียนที่ม.3 ที่เป็นผู้ผลิตสินค้าเนี่ย และนักเรียนระดับชั้นอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาร่วมในกิจกรรมได้ด้วยนะคะ ก็คือมีส่วนร่วมด้วยกันทั้งโรงเรียนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสบายๆก็จะเน้นในเรื่องของงานศิลปะนะคะ งานวาดเขียนงานผลิตด้วยมือนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยมีความกล้าที่จะเข้ามาร่วมในกิจกรรมของเรามากขึ้น นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะ มีทั้งหมูย่างนะคะ หมูน้ำตก ข้าวโพดอบเนย ลูกชิ้นปิ้ง หลากหลายบรรยากาศก็ช่วงกลางวันนะคะ
นะคะมาก
เราก็จัดขายมีผู้คนสนใจเยอะมากๆนะคะ ถึงสุดท้าย
รวม
ของกิจกรรมการขายเราก็จะให้ลูกค้านะคะ หรือผู้บริโภคเนี่ยได้มีโอกาสในการคอมเมนต์นะคะ อาหารนะคะ หรือว่าความสะอาดความปลอดภัยที่ได้รับจากผู้ผลิตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น นี่ก็คือตลาดนะคะที่เราได้ส่งเสริมนะคะทักษะต่างๆนะคะ
ด้าน นะคะ
ทั้ง ด้านความรู้นะคะ ผลของกิจกรรมที่เราได้ก็คือ ความรู้เนี่ยนักเรียนสามารถวางแผนงานได้ละนะคะคำนวณราคาต้นทุนการผลิตค่าเสียโอกาส กลไกราคาหรือคุณภาพในการผลิตนะคะ เข้าใจลักษณะการแปรรูปผลิตผลในท้องถิ่นนะคะ ที่สามารถที่จะมาสร้างรายได้กับชุมชนได้ แล้วก็มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีนะคะ ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวหรือผลิตภัณฑ์ส่วนทักษะ
ค่ะ ชุมชน
หรือ P นะคะ โอ้โห นักเรียนได้เต็มๆเลยค่ะ ตั้งแต่การเริ่มในการสังเกตจากวิทยากรนะคะ การถามข้อสงสัย การวางแผน การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านักเรียนบางกลุ่มเนี่ยใช้เตาถ่านนะคะ บางกลุ่มเนี่ยกว่าจะติดเตาถ่านเนี่ยใช้เวลานานมากนะคะ หรือกลุ่มที่ทอดกลุ่มที่ย่างนะคะ บางคนย่างเกี๊ยวไหม้ทอดลูกชิ้นไหม้นะคะ ก็ต้องดู การแก้ปัญหาของเด็กๆนะคะ ว่าเขาจะแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนรวมถึงทักษะกระบวนการกลุ่มนะคะ การใช้เทคโนโลยีในการเป็นสื่อในการประชาสัมพันธ์ร้านค้าของตัวเอง
ท้ายนะคะ
คือการพัฒนาคุณลักษณะนะคะ สิ่งที่อาจารย์ต้องการคือต้องการให้เขาภาคภูมิใจในผลงานของตัวเอง แล้วก็ รู้จักและเข้าใจในผลิตภัณฑ์นะคะ ผลผลิตของชุมชนของตัวเอง แล้วสามารถนำแนวคิดต่างๆที่เราได้รับการพัฒนาเนี่ยมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองให้ทันสมัยได้นะคะ อันนี้ต้องรักในชุมชน
เพราะฉะนั้นด้วย
ปัจจัยในทุกๆด้านนะคะ นักเรียนได้พัฒนานะคะ Active Learning ก็ดี การนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ก็ดีนะคะ ก็จะสามารถให้นักเรียนเนี่ยมีความสุขและก็สนุกไปกับการเรียนค่ะสำหรับในวันนี้นวัตกรรมของเราก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ